ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ราชการค่ะเซ็นทราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเรามาร่วมฟังเสวนาของภาคประชาชนในเรื่องของร่างพรบผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัวซึ่งร่างกฎหมายตัวนี้พรรคเพื่อไทยเสนอ คิดว่าน่าจะเสนอคู่ขนานไปกับร่างพรบของครม.อยู่แล้วค่ะดังนั้นไม่ต้องมีความกังวลเราจะเสนอให้ครอบคลุมที่สุดวันนี้เสียงของภาคประชาชนเป็นอย่างไรตัวไหนที่เราพิจารณาและเห็นสอดคล้องเราคิดว่าเราน่าจะทำร่างกฎหมายฉบับนี้ให้มีความรอบคอบและรัดกุมที่สุดเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและลดความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นทุกวันค่ะ ในส่วนของเพื่อไทยเราเองเราก็มีความเห็นที่สอดคล้องในเรื่องของการตรานิยามของความขัดแย้งความรุนแรงเหมือนกันเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองก็เสนอร่างตัวนี้ประกบกับครม.ซึ่งเราเห็นว่า economic abuse เนี่ยเป็นความ